สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิว กล้องยาที่ว่าตาหน้ายางกันแต่ก็เดี๋ยวไปเจอแล้วไม่กล้าบอกว่าหมด0.5ก็เลยเจอต้องจุดหน้ามาเต้นกันได้นะครับ แต่เดี๋ยว มารีวิวเลยว่าใจเป็นปลื้อตาเป็นปลื้อ ครับ ครับเตใต้จอ ใต้ปาจนา ไปเดิน ไม่ต้อง ปักก่อน วิธีตาจะมีร่องแบบ ถ้าว่าแบบที่หนึ่งถ้าว่า ตาอยู่บริเวณนี้นะถ้าว่าตาเราตาตีหน้ายางเลย ยางมันจะออกจากเวกจะออกหมากแต่จากร่องมันจะกาดนี่ถ้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมให้เลยวิธีที่ต้อง คือวัดประมาณ3 นิ้วแล้วก็ตาประมาณนี้ แบบนี้ ยางมันจะออกอัพขึ้นเรื่อยๆมันจะเรียก20 โลใช่ไหมจากร่องมันจะขึ้นเป็น25 30 โล ถ้าว่าตาแบบติดหน้าแบบนี้จะเรียกออกหมากมันจะเรียกออก30จากร่องเริ่มประมาณ20ว่า ประมาณนั้นครับ ถ้าว่าคุณตอนไหนเดี๋ยวมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทางเราก็พร้อมรับฟัง ได้ก้าวมา แก้ไขปรับปรุง เราจะมีฮอร์โมนอีกตัวเลยนะเดี๋ยวได้ถ้าว่าได้ฉีดวันไหนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ จะฉีดฮอร์โมน ก็เราจะฉีดฮอร์โมนบำรุงอีกทีเลยนะครับเมื่อสัก7 วัน 10 วันนึงจะคือจะฉีดบำรุงหน้ายางครับ ตัวเลยแต่หน้ายางมันจะแตกเลยเห็นไหมคือมันจะออกเร็วถ้าว่าเราฉีดฮอร์โมนช่วยกันนะ นี่ ถ้าว่าเอามาเลยวิธีตากันสักจบนะถ้าว่าตาแบบนี้นะ หน้ายางมันจะไม่ดำนะครับ ถ้าตาแบบนี้ตาขึ้นพุ่งมาจากหน้ายาง ประมาณ3 นิ้วนะ หน้ายางโรตรงนี้จะไม่ดำแล้วยางก็จะเลยเปลือกจะนิ่ม ครับ โรตาได้เร็วนะแต่ว่าตาแบบนี้นะตาได้เร็วมันประมาณ3 วันตัวมันนิ่นปุ้น3 วันถ้าตาแบบตีว่าตีหน้ายางเลยถ้าตาตรงนี้เลย หยุดไปรักเจ้าแล้วมันตัดอีกถ้าเจ้าตัดไปยางจะออกแบบว่าออกหมาก แต่ออกหมากอันนี้เราอาจได้ตัดเจ้าเป็นเจ้าต้องเจ้าเป็นเจ้าได้แบบนั้นนะครับโรกันไปว่ายางมันไล่หมากเกินนั่น คือมันกาเทียบแรงเราได้กันประหยัดแรงเราได้แต่ทำไม่อื่นหรอก ลองไปจ่ายเลยก่อนก็ได้ครับเป็นลองเล่เอง ที่ตัวนั้นครับว่าแบบบนตาข้างบนและตาข้างล่างว่าวิธีไหนได้พ้นเป็นปรือก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันครับต่อคลิปนี้ประโยชน์ก็ควักกดหัวใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม